สามตัว โอเคสามตัวสี่ตัว โอเค หัวใจสี่ตัวรู้เรื่อง กระเบื้องแตก ตอนนี้ยิงให้โดนก่อน อุ้ยเขาดันมาแล้วว่ะทุกคน โคตรน่ากลัว เขาเห็นคนเดียวแน่เลยเขาเลยเดินเข้ามา มาดิเจ็บแล้วก็ใส่
I need a side scope.
ซุนวูทีมเวิร์กอะคาเดมี่ ตีนักแข่ง เฮ้ยยังมีอีกอ่ะเนี่ย ผมเห็นลงหัวใจเต็มเลย นู่นไง ฮัลโหลโยโวโซโต
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย TonyK
มาชุบได้ครับมาชุบได้
ชุบได้เพื่อนเฮ้ยนายมาคนเดียวเหรอ
ใช่ครับมาคนเดียวครับ
เฮ้ย
มาชุบได้เลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว มันนอนมันนอนรออยู่นอนรออยู่
ทำทรงเหลี่ยม เพื่อนมาก็ซ้ำดิรออะไรอ่ะ
โอ้โห
จุกจุก จุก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  กุกกุก นอนอยู่ด้วย กุกกุก กุกกุก กุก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 
นี่ใจเย็นลูก พี่มาแล้วลูกใจเย็นลูก
เว้ย เลโซนเกือบ
เดี๋ยว เลยอ่ะ จูกับมึงที่จะอยู่นะ โอ้โห
จุ๊กกับมึงอยู่อย่างเงี้ยเขาบอกว่ะเขาบอกอย่างเงี้ยว่าคนดู
ไม่น่ารีบ ไม่น่ารีบดัน
ไม่น่ารีบดันเลย <laughs> แล้วจุ๊กกับมึงอยู่อย่างนี้แหละ <laughs> เขาบอกว่าอย่างเงี้ยว่ะคน โฮดิ้งเอาสะขบใช้นิ้วไหนยิงหรอนิ้วชี้ทางซ้ายครับ จะมีใครเห็นผมว่าถ้าผมมานอนเนี่ยตรงนี้ อ๋อเขามาเก็บ airdrop <laughs> ผมเล่นเกียนจัดเลยว่ะตอนเนี้ยระดับยิงเขา เนี่ยสู้มาแล้วต้องสู้อย่างเงี้ยทุกคนหนึ่งสี่อ่ะ ต้องเล่นเกียนไว้ก่อน ยังไงเขาก็ตายแล้วสมมติหมดอ่ะมีตี้ข้างหลังอีก เอ เค อ่ะ รอสมมติหมดผมจั่วทีละตัวเลย โดนลัด หืมขึ้นเลยโดนลัด ล้ามาจากบ้านด้วยนะ เราเดินไปเรียนต่อ ไม่ถ้าน่าจะได้หนึ่งหนึ่งครับนะไม่ไม่ไม่ผม พวกแรงก็ชอบเอา airdrop กันเนี่ย ถ้าเรารอยังไงเราก็ได้ kill น้อยนะที่ตาไหนที่จะกดมาแล้วไม่มีใครมา airdrop อะ อู้กระโดดกันใหญ่เลยที่บ้าน อู้ เขายังไม่รู้เลยว่าผมเดินมาเนี่ยผมรอจังหวะเขาวิ่งกลับผมใส่เลย อ๋อนี่บอท มาแล้วมารวมตัวกันแล้ว พร้อมลากพร้อมลาก เฮ้ย ไป ยิงเสร็จแล้วหนี รถมาอีกตีนึง <laughs> ไปนอนเนียนในกลางทุ่งดีกว่า จุ๋ม เฮ้ยเฮ้ยอย่าเห็นนะอย่าเห็นนะ เฮียใครมาอีกวะ ถ้าจะดักกันขนาดนี้ไม่ต้องโอ้โห เชี่ยดักเกิน รอดได้ไงวะเนี่ย ดักหรอดักหรอชอบดักหรอ อะไรวะน่ะยิงได้ไงวะ ดูหลังเนินแต่ยิงได้ไงงง ต้นไม้ไกลเหรอ อ๋อจริงด้วย เอาไปก่อนเม็ดนึง มาชิดละ ชิดสองแล้วด้วย ตีบ้านไม่ช่วยเลย โอ้มาสามเลย เกินกระสุนก็จะหมดเอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละเออเอออย่างนั้นแหละ ช่วยกันหน่อย เออเอาดีโดนยิงอ่ะเออเออ มาดิเออ ก็มาดิเออ เฮ้ยอย่าลัดอย่าลัด
โคตรเท่โคตรเท่
ก็มาดิเออ ก็มาดิ เก็บกระสุนแป๊บ เนี่ยใครขับรถอะไรเต็มไปหมดเลยวะเนี่ย ผมต้องอะไรตรงนี้ด่วนอ่ะ เอ๊ะหาระเบิดกัน เอ๊ะไม่มีด้วย เดินใส่เลยพอเลย อ่าฮ่าฮ่าฮ่า สเต็ปสามสี่ร้อยไอคิว โอ้ยเต็มเข่าเลย ไม่แม่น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 นั่นแหละไม่แม่น มาเรามาวัดเชิงกันหน่อยมา เดินเล่นดีกว่า วงอยู่ใกล้ วัดเชิงกันหน่อยมา อุ้ย ตัวไกลเก็บนะเพราะฉะนั้นเราตัวไกลเลย ตุ้ม นาโยกสองเลยนาโยก เรียบร้อยนาโยก ครับเก็บเสร็จแล้วกลับ เฮ้ย ว่าข้างหลังนี่ข้างหน้านี่เอง โอเคได้อยู่มุมนี้ ปิดกล้อง ถ้าเขาไม่เดินฝั่งผมเขาต้องเดินอีกฝั่งผมว่าเขาเดินอีกฝั่ง เดี๋ยวมันก็อยู่บนหัวผมละ
TonyK เรียบร้อย
TonyK ตายวะ
ไม่รู้ อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังมีตัวเดียวมีตัวเดียวยิงมาดิ
อ๋อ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  ยิงอยู่ถึง
ผมถามคุณจริงๆเหรอคุณจุ่มวงตายวงเพื่อยอมยิงผมเนี่ยนะ
จิตตาย
เอาดีๆคนดู งง งงนะเนี่ยงงจริงๆ